สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยนะครับ และคลิปนี้นะครับ เรียกว่าใช้เงินแก้ปัญหาเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราได้ไปเดินสะพานเหล็กนะครับ แล้วก็เหมือนไปเจอเนี่ยสะกดจิตป้ายยาแทบทุกชั้นเลยนะครับ จะเป็นของมอลลี่ครบรอบ100 ปีของทาง POPMART นะครับ ซึ่งตัวนี้เขาสวยทุก character เลยนะครับ มีประมาณ 12 ตัวครับ รวม secret ก็ 13 ตัวเขาก็จะเอา character จากหนังดังๆของเขานะครับ ในตำนานเนี่ย เอามาเป็น art toy ที่มา X กับ Molly นะครับ นี่ก็จะเห็นแบบเป็นอย่างเงี้ย เป็น Molly สวมชุดต่างๆนะครับ คอลเลกชันนี้นะครับจะออกมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาไปอินกับพวก Space Molly ซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็อาจจะกระแส drop ๆลงไปหน่อย แต่ว่าเราเพิ่งได้ก็เดี๋ยวมาจุ่มกันดูครับ มาเลย ก็สำหรับตัวกล่องแบบยกบล็อกแบบนี้นะครับ ที่จะมาครบๆเลย แต่ว่าอาจจะขาดตัว secret อะไรพวกนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้ครับ ที่เราจะคุ้นๆตาตามร้านจุ่มต่างๆนะครับ เขาก็จะเป็นแบบกล่องใหญ่ๆแบบนี้เลย มีโลโก้โหเยอะมากนะครับ โลโก้ Pop Mart โลโก้ Molly Warner Brothers 100 ปีนะครับ นี่ Molly X Warner Brothers Anniversary Celebrating Every Story นะครับนี่เราก็จะเห็น character แบบดังๆของเขานะครับ ของทาง Warner Brothers เจ๋งสุดเลยที่ผมชอบนะครับ Gizmo Gremlin รออยู่เลย ก่อนหน้านี้ก็ไปจุ่มแล้ว แต่ก็ไม่ได้ Gizmo นะครับ ก็เลยแบบจัดยกบล็อกมาเลยดีกว่า ได้แน่ๆนะครับ ด้านข้างก็เป็นโลโก้ Warner 100 ปีนะครับ เหมือนกัน ด้านหลังด้านล่างไม่มีอะไรครับ ด้านหลัง นี่ด้านหลังก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ นี่และด้านหน้าเราก็จะเห็น line up ของซีรีส์นี่ครับ มีทั้งหมด 12 ตัว ยังไม่รวม Secret นะครับ เอ๊ะ1ต่อ1ต่อ12 นี่อะไร หมายถึง 12 กล่องเนี่ย ก็จะมีโอกาสได้ตัวนี้ 1 ตัวใช่ไหมอ่ะเรามาแกะกันเลยดีกว่า มันก็จะเป็นบล็อกแบบนี้นะครับ ที่เราคุ้นๆตา ก็จะมีทั้งหมด 12 บล็อกนะครับ บล็อกเขาก็จะเหมือนกันทุกๆ กล่องนะครับ ไม่งั้นจะเรียกกล่องสุ่มทำไมใช่ไหม จะจัดวาง character แบบน่ารักน่ารักเลยครับอัดแน่นไปเลย12ตัวซึ่งตัว secret ของเขานะครับ นี่ตรงนี้เขาก็บอกนะครับตัว secret เขาเห็นแบบนี้รู้แน่นอนครับเป็น dot matrix อย่างเงี้ยก็จาก The Matrix นะครับ Keanu Reeves Neo นี่ตัว secret ความเป็นไปได้คือ1ต่อ144นะครับโอ้โหยากค่อนข้างจะยากเลยแหละซึ่งผมเองเนี่ย ตั้งแต่เล่นกล่องสุ่มมาไม่ว่าจะค่ายไหนครับไม่เคยได้ secret เลยครับ อันนี้ผมอยากได้กิสโมนะครับหวังว่าคงจะไม่ได้นีโอแล้วก็กิสโมหายไปนะอันนั้นจะซวยมากเลย ตัวกล่องรวมๆครับ นี่มีสติกเกอร์โฮโลแกรม เห็นว่าตอนนี้มันมีพวกของทาง Pop Mart นะของปลอมของงานจีนนะระบาดนะครับ ยังไงก็ระวังให้ดีนะครับอันแต่เนี้ยของแท้แน่นอน ก็จะมีทั้งหมด12กล่องนะครับเราเอามาเรียงกันเลย มาออกมาแล้วครับเรียงหน้ากระดานเลย12กล่องเรามาเริ่มจุ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ยุคนี้เขาใช้ศัพท์คำว่าจุ่มนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมาจากไหนเหมือนกัน ข้างหลังเขาก็จุ่มแบบไปจุ่มกันดีกว่าอะไรอย่างนี้ นี่ลองมาจุ่มครับตัวแรก ผมจะใช้วิธีการตัดแบบนี้นะครับเพื่อให้ยังคงรักษาสภาพกล่องได้ค่อนข้างโอเค เรามาลุ้นอะไรดี เราลุ้นการ์ดไหม เฮ้ทำไมมีเหมือนให้ขูดขูดอะไรด้วย ไม่ใช่ใช่ไหม หรือว่าใช่อ่ะเฮ้ย มีให้ขูดด้วยว่ะ อะไรอ่ะ นี่ ตัวนี้จะเป็น Charlie and Chocolate Factory Willy Wonka นะครับ มันมีให้ขูดไหนเราลองขูดดูซิคืออะไร นี่มาแล้วมันจะเป็น QR code ครับ กับเหมือนเป็นโค้ดรหัสอะไรสักอย่างตรงเนี้ยอ่ะเนี่ยผมก็ลองสแกนดูแล้วนะครับมันก็ไม่มีอะไรนะ เนี่ย กดไปก็ thank you for your love and support POPMART แล้วก็เข้าหน้าเว็บเฉยๆ แต่ผมว่าลองแปลดูแล้วเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบ limited code อะไรสักอย่างณตอนนั้นนะครับซึ่งอาจจะจบไปแล้วผ่านไปแล้วก็เลยไม่มีอะไรประมาณนี้ อ่ะเรามาดูพ่อหนุ่มวิลลี่วองก้าตัวจริงของเราดีกว่าครับ นี่ มาในโอ้โห มาในซองที่ออกแบบมาพิเศษเลยนะครับปกติเราก็จะคุ้นตาซองแบบซองขาวๆแล้วก็มีโลโก้แค่ Pop Mart นะครับคราวนี้เขาพิมพ์แบบเป็นลายพิเศษของเขาเลย แบบ celebrate จริงๆนะครับ แล้วก็มากับซองขนม <laughs> ไม่ใช่นะครับยากันชื้นนะครับ น้องๆหนูๆเจออย่าไปทานนะครับ แล้วก็นี่ ไม้เท้า ของวิลลี่วองก้านะครับหมดแล้ว อ่ะโชว์ตัวกันซะหน่อย นี่ สวยงามสวยงาม นี่เนียบมาก ดูการลงสีของเขานะครับ จะคมกริบเลยครับ เราก็จะให้พื้นผิวน้องที่แบบ มีความด้านหน้าด้านๆนะครับหน้าด้านนะครับฟังดูแปลกๆจุดเด่นของน้องก็คือจือปากน่ารักน่ารักแบบนี้ เขามาเป็นแบบนี้ครับเป็นตัวกั้นๆพลาสติกแสดงว่านี่มันหันคอหมุนคอได้ครับเป็นจุดขยับ เราก็ดึงออกมาเลย นี่ครับมันจะเป็นจุดขยับแบบนี้เสียบเข้าไปได้ นี่ อ๋อ นี่ด้านหลังครับ ด้านล่างครับก็จะมีโลโก้ POPMART นะครับแบบนี้นี่ เราก็เอาไม้เท้านะครับมาเสียบตรงฝ่ามือของน้องได้เลย นี่เก๋ๆเท่ๆแบบนี้ ต่อไปจุ่มที่2ครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรนะ เรามาลุ้นการ์ดกันก่อนครับ อุ๊ช นี่ ซุปเปอร์แมน เหมือนเดิมครับแต่เราไม่ขูดนะครับขูดให้มันเลอะเปล่าๆดูตัวน้องกันครับ ซุปเปอร์แมนเขาไม่ได้แถมอะไรอย่างอื่นนะครับไม่มีพ็อปอะไร ปั๊ม เหมือนเดิมครับ ขยับหมุนคอได้นี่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  นี่ โอ้โห สวยงามสวยงามตัวมอลลี่เขาก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วครับ แล้วก็ชุดของซูเปอร์แมนนะครับ จะมีความด้านๆนะครับ แต่รองเท้านี่มันแวบเชียว มีมันอยู่อย่างเดียวนะครับนอกนั้นด้านหมด นี่ผ้าคลุมแบบพลิ้วๆเลย นี่ด้านล่าง โลโก้ POPMART นะครับ อันนี้จะไม่เหมือนของทาง Space Molly นะครับที่มันจะเหมือนเป็นตัวนูนๆหรือเปล่าใช่ไหม อันนี้เป็นแค่เป็นสกรีนเป็นพิมพ์เข้าไปนะครับ นี่มาแล้วอีกหนึ่งตัวตัวที่2ครับ มากล่องที่3เลย อ๋ออันนี้แกะง่ายเว้ย ขอการ์ดก่อนนะครับ การ์ดฟึบ อ๋อจากเกสแกสบี้นะครับมาเป็นแบบนี้เลย นี่ถ้าเราไปจุ่มจริงๆนี่ก็ยังถือว่าดวงกุดอยู่นะครับยังไม่ได้ตัวที่อยากได้เลย นี่ครับจากเกสแกสบี้ นี่ครับตัวนี้ แต่เขาก็มีความไม่ธรรมดาอยู่นะครับดูดีๆสังเกตดีๆนะครับตรงผ้าพันคอขนมิงเนี่ยเป็นขนจริงๆนะครับ เฮ้ยไม่ใช่พลาสติกนะครับ แล้วก็ตัวชุดของน้องเนี่ย มีความแบบเป็น glitter glitter ครับ แล้วเป็นเหมือนวัสดุ clear ใสนะครับมีความแบบ see-through เฮ้ยไม่ธรรมดา ตัวนี้น้องหันได้เหมือนกันครับ เจ๋งอ่ะตัวนี้ก็เจ๋งนะครับชอบชอบชอบ กล่องที่4ครับไปต่อกันเลย ขอการ์ดก่อนนะจ๊ะปึ้ม ปุ๊บ นี่ Tom and Jerry นะครับตัวนี้ก็สวยนะครับเนี่ยอันนี้อย่างเบาเลย อันนี้มีน้ำหนักนะครับ trick ในการเลือก Tom and Jerry อันนี้ก็คือสันนิษฐานได้ว่ากล่องไหนหนักๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทอมเนี่ยสูงเลยแหละ จากที่เคยจุ่มมาครั้งที่แล้วนะครับ นี่ มาดูตัวน้องทอมกันครับ ข้างในไม่มีอะไรแล้วนะ เอาแล้วโอ้โห นี่ งานดีอ่ะ ก็จะเป็นมอลลี่ใส่ชุดฮูดนะครับที่เป็นหัวทอมแล้วก็มีน้องเจอรี่อยู่ในกระเป๋าหน้าท้องตัวนี้ขยับอะไรไม่ได้เลยนะครับเป็นแบบ fix ตายตัวเลย เฮ้ยแต่วัสดุเขาแบบพรีเมียมมากครับดูดีเลยเขาให้พื้นผิวแบบด้านๆแบบนี้ ดูไม่กากดูไม่โลนะครับ สัมผัสแบบฟินมากเนี่ยลื่นๆ ตาน้องมอลลี่เขาก็ยังมีความเงาเงาบ้างนะครับพอจะเป็นประกายอยู่ด้านล่างมี สกรีนนะครับ POPMART มีโลโก้ Tom and Jerry ครับ ซูมเข้าไป นี่คมชัดคมกริบเลยนะครับ การ paint ลายดวงตาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทอมเจอรี่หรือว่ามอลลี่นะครับเขาเนียบทุกจุดเลยแก้มฟุ้งๆยังสวยเลยดูสิ มาไปต่อกันครับกล่องที่5แล้ว มาลุ้นการ์ดกันก่อนฟุ๊บเฮ้ย มาแล้วเกมลินตัวที่รอคอยนะครับในที่สุดเราก็ได้เกมลินสักทีนะครับ ดีนะไม่ได้นีโอ นีโอผมเฉยๆนะครับตัว Secret นี่โอ้โห ดู ผมว่าตัวนี้เหมาะที่จะเป็น Secret มากกว่าซะอีกนะ น่ารักขนาดนี้ แล้วดูเป็นแบบเป็นขนกำมะหยี่นะครับ เฮ้ย คือดีมากอะ่ะ เป็นน้องที่ cos เป็นเกมลินนะครับ น่ารักอะ่ะ นี่ตรงนี้เขาแบบติดตายตัวเป็นผิวหนังไปเลยครับ ตัวนี้เขา ไม่มีจุดขยับอะไรใดๆนะครับไม่สามารถขยับได้ ด้านล่างก็จะมีปั๊ม POPMART ครับ โหเจ๋งอ่ะ ตัวนี้เขาแบบขายกันแพงนะครับผมไปถามราคาที่เมกานะครับตัวละ800จากจุ่มละ350โหดมากแต่ตรงนี้มันต้องมีแหละ ไปกันต่อครับ กล่องที่6ครับอันนี้ ครึ่งทางของเราแล้วนะ เฮ้ยอันนี้เหมือนตัวใหญ่ๆครับจะเป็นเจอรี่หรือเปล่าการ์ดอยู่ไหนฮะการ์ดอยู่นี่ ชุม ฟึมเฮ้ยไม่ใช่เว้ย ตัวนี้เป็น Corpse Bride นะครับไอตัวที่มันเป็นศพนะครับ พุช ดูหน้าตาเจ้าสาวหน่อยสิ นี่ เฮ้ยสวยอะสวยกว่าที่คิดนะเนี่ย นี่ความเจ๋งของเขาก็คือนี่เหมือนทางเกสแกตบี้นะครับ จะเป็นวัสดุแบบใสๆเคลียร์ใสแบบเนี้ยมองผ่านทะลุได้ แต่มีการพ่นแบบเคลือบๆนิดนึงนะครับเป็นพ่นสีดำ ฟุ้งๆแบบนี้ไล่ gradient แบบนี้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นวัสดุเหมือนกันนะครับวัสดุแบบเคลียร์ใสแล้วก็มีลวดลายด้วย เฮ้ยเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่ามันมีอะไรนะครับไม่ธรรมดา การเพ้นดวงตาอะไรคมชัดดีครับ POPMART เขาจะอยู่ตรงชายกระโปรงนะครับ สวยงาม ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วครับเราจะไปลุ้นจุ่มกันต่อกล่องที่7ครับ ไป ถ้าได้ secret นี่ฮาเลยนะเนี่ย ผมว่าไม่ได้หรอก ตัวนี้ Ready Player One นะครับไอตัวที่เล่นเกม VR น่ะ ปาบ นี่ก็สวยๆเลยครับก็เป็นตาม character ในหนังเลยนะครับ นี่มีรอยสักด้วย <laughs> ตัวนี้ผมแบบไม่ค่อยรู้สึกว้าวที่สุดเลยครับตัวเนี้ย สำหรับคอลเลกชันเนี้ยตัวนี้คือ drop สุดเลย แต่ว่าถึงจะ drop ก็โอเคแหละก็ยังสวยดี ไปต่อเลยครับกล่องที่8ได้อะไรเฮ้ เหมือนจะทอมเอ้ยเหมือนจะเจอรี่ เจอรี่ป่ะนะฟึบฟึบ ใช่เจอรี่จริงๆด้วยนี่ มาคู่กับทอมเลยครับ นี่โอ้โห เรียกว่าเป็นการสลับกันนะครับ นี่ สลับจากทอมมาเป็นเจอรี่สลับจากเจอรี่เป็นทอมนะครับ ก็โอเคนะครับสวยคนละแบบแต่ผมว่าไหนๆมันจะฉลองครบรอบ Warner 100 ปีสักทั้งทีเนี่ย มันก็เอา character อื่นมาบ้างก็ได้นะครับอันนี้แบบทอมเจอรี่ตั้ง2ตัวเลยแต่ก็ยืนคู่กันก็โอ้โหฟินอยู่นะ น่ารักอ่ะ ไปครับกล่องที่9กล่องที่9จะได้อะไร ได้เลยเนาะ การ์ดมา ซุง นี่แบทแมน มีซูเปอร์แมนแล้วก็ต้องมีแบทแมนครับ อ่ะมาดู ฟึ้งโอ้โหนี่ สวยอะ แต่ดูไปดูมาเหมือนแบทเกิร์ลมากกว่า <laughs> เหมือนเลยอะเหมือนแบทเกิร์ลกับแคทวูแมน นี่คมชัดคมกริบครับ แล้วมีการลงสีทองด้วยเงินเงาเงาเลย ด้านล่างก็พิมพ์โลโก้ Pop Mart ครับแบบนี้ ตัวนี้หมุนคอไม่ได้นะครับ หมุนได้ไหมไม่ได้นะไม่เหมือนซูเปอร์แมน ตอนนี้ เหลือ3กล่องสุดท้ายนะครับที่เรายังขาดอยู่ก็จะมีนี่ตัวนี้จาก Lord of the Ring Annabelle และก็ Space Jam นะครับ Bugs Bunny แต่ว่า3ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็น Secret สักตัวผมก็โอเคอยู่นะครับ อ่ะมาดูกันสิ เรามาส่องการ์ดกันก่อน ปึ๊ชปึ้ง Space Jam Bugs Bunny อันนี้โอเค น่ารัก ชริงโอ้โห เขาให้พลาสติกกั้นหัวนะครับ แสดงว่า หมุนได้ ดึงออกมาก่อน ก็ปิดเข้าไป นี่ยืนท่าเท่ๆแบบกำลังแบบโพสท่าเล่นบาสครับ จากลูนี่ตูนนะครับ Space Jam จือปากใส่หมวกบัคบันนี่นะครับ ไอตัวนี้เหมือนจะเป็นแยกชิ้นนะครับแต่ว่าก็ติดมาตายตัว เป็น PVC นะครับตรงหูของเขา นี่ มีสกรีน โลโก้คมชัดเลยนะครับ นี่รองเท้าเบอร์23ใช่ไหม POPMART มาครับ2กล่องสุดท้ายกล่องที่11กับ12นะครับ ตัวไหนดีตัวไหนดีตัวนี้กล่องนี้ดีกว่า ถ้าเป็นนีโอนี่จะ ตะโกนลั่นห้องเลยครับ ไหนดูซิได้อะไร2การ์ด2การ์ดฟึบ ฟึบ นั่นไงเอล <laughs> เอลแน่นอนจากหนังเรื่อง Lord of the Ring นะครับ นี่ สวยงาม เหมือนกันครับพวกชิ้นส่วนที่เป็นผ้าต่างๆเนี่ยเป็นผ้าพลิ้วๆเนี่ย เขาจะใช้ชิ้นส่วนเคลียร์ใสหมดเลยนะครับนี่วัสดุแบบโปร่งแสงโปร่งใสแบบนี้ สวยงามตัวนี้หมุนไม่ได้แน่นอนครับพอผมมันก็ล็อกติดแบบนี้ เขามีการลงสีคล้ายๆแบบประกายแบบมุกๆนะครับตรงบริเวณผม สวยอะ และกล่องสุดท้ายครับกล่องที่12จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องแอนนาเบลแอนนี่นะครับ ซึ่งไม่มีทางที่จะได้ secret แน่นอนครับสำหรับดวงกุดๆของผมเนี่ย ไม่เชื่อใช่ไหมไม่เชื่อให้เท่าไหร่ แอนนาเบลแบบ 1,000,000%ครับ ปึ๊บเห็นไหมแอนนาเบลจริงๆด้วย มิสมี อ่ะนี่ครับตัวน้องแอนนาเบล ตัวนี้โอเคนะครับผมชอบผมคอหนังสยองขวัญอยู่แล้วครับ น่ารักชอบเลย เป็น twintail ผมเปียนะครับ แล้วก็ชุดน้องก็จะเคลอะๆหน่อย ตัวนี้เขาเป็นผ้าคลุมแต่ว่าจะไม่โปร่งเหมือนตัวอื่นครับจะเน้นความแบบซกๆมกๆแบบเนี้ย ด้านล่างก็โลโก้ Pop Mart คมชัดดีครับ นี่สำหรับตัว Annabelle นะครับเขาก็จะมี prop แบบนี้เป็นกระดาษว่า Miss Me นะครับเหมือนในหนังเลย ให้มาแปะตรงมือของน้องได้ครับแบบนี้ ประมาณนี้ครบแล้ว12ตัวไม่ได้ secret เอาละครับและทั้งหมดก็คือการจุ่มทั้ง 12 character ของ Molly Warner Bros 100 ปีนะครับของทาง Pop มานะครับซึ่งก็ตามเคยนะครับก็ยังคงแห้วกับ Secret ไอตัว Neo จาก The Matrix นั่นเองครับ แต่ว่าสำหรับตัวนี้ผมเองโฟกัสแค่ตัวเกมลินตัวเดียวครับแค่นี้ก็ฟินแล้วสำหรับคอลเลกชันนี้ครับผมก็กดมาจากทางออนไลน์นะครับทาง Shopee นี่เองตามร้านหรือว่าตามเฟซในกลุ่มเนี่ยก็จะขายอยู่ประมาณ 4,000 ต้นๆนะครับ 4,300 4,500 อะไรราวๆเนี่ยครับซึ่งผมเองเนี่ยกดไปตอนที่เป็นโปร 88 นะครับสรุปแล้วผมก็ได้มาในราคาเพียงแค่ ซึ่งมันลดไป 520 บาทนะครับโอ้ลดโหดมากเนี่ยใครอยากจะใส่แบบยกบล็อกแบบเนี้ยแล้วอยากได้ราคาคุ้มๆเนี่ยผมแนะนำ trick แบบนี้ครับรอช่วงจังหวะโปรพวก 88 99 32 10 10 อะไรพวกนี้แล้วก็หาโค้ดนะครับมันจะมีโค้ดลดเยอะๆเนี่ยจัดไปเลยครับโอ้โหลดโหดมากคุ้มฟินจริงๆส่วนใครอยากได้นะครับผมก็แปะลิงก์ช่องทางชี้เป้าไว้ในใต้คลิปใน description เรียบร้อยแล้วนะครับตามไปกดกันได้ล่ะป้ายยาเรียบร้อย และยังไม่หมดนะครับสำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาชมนี่ครับ ตู้ Display Container จาก Pop มานะครับซึ่งเป็นลายของทาง Warner Brothers 100 ปีโดยเฉพาะนะติดตามชมนะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง Fanpage facebook.com/aplusstudiov2 นะครับ สวัสดีครับ